J แถวสอง scatter มาแถวไหนก็ได้ เออ มาละ วู้ มา เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบวี สามอีกแล้วเนี่ยอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V สาม ไว้ด้วยละกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะ เกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มครับส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมกลุ่ม Lucky Time เฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาทุกคนครับอยู่กับแปะช่วงต้นเดือนแบบนี้บอกเลยว่าสล็อตแข็งเป๊กแปะก็แข็งเช่นเดียวกันแข็งแม่งทุกเกมมาทุกคนครับ ก็วันนี้มาจัดทุนหนักหน่อยกัน สี่หมื่น นะครับเฮียจะมาหมุนไม้ตันของเกมนี้นะเป็น auto หมุนหนึ่งร้อยรอบนะครับมาดูกันว่าจะได้กำไรไหมหรือว่าจะเข้า feature ไหมครับเรามาดูกันเลยทุกคนครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับปรับ bet แป๊บหนึ่งครับ สี่ร้อยตันสุดนะครับ auto จะแบ่งเป็นสองรอบครับห้าสิบหมุนแรกเปิดเทอร์โบห้าสิบหมุนหลังปิดเทอร์โบไปกันเลย let's go มา ดูกันว่ามันจะเข้า free game ให้เราบ้างหรือเปล่าหรือจะมีกำไรหรือเปล่าทุกคนครับ ร้อยรอบไม่มีกำไรเหลือเท่าไหร่เราซื้อหมดนะทุกคนครับ เหลือเท่าไหร่เราโอ้ยแปะนอนนอกไปก่อนเลยเพื่อนเออบางแต่ก็ได้อยู่คิวแถวแรกไม่มาครับไปกันต่อ อ่ะ อืม เจสวยสิบแถวแรกวายสวยสิบแถวแรกมาไหม คิวแถวสามไม่มีครับ โอ้ยปาทัด ไม่ไหลต่อไปกันต่อเพื่อน โอเคอย่างน้อยเราก็มีทุนมาตั้งต้นนะครับทุกคนครับ อือ มันต้องเข้าบ้างนะ scatter ทุกคนครับ อืม เจมาแม่สองแถวลวดไม่มีครับไปกันต่อ ซื้อวงล้อหมุนมาหลายวันแล้วทุกคนครับลองหมุนวงล้อดูบ้างนะครับปั่นนอกดูบ้างว่าแปะจะให้เราเข้า free game หรือเปล่าทุกคนครับ ทุนสี่หมื่นจะเข้า free game ได้สักกี่รอบครับมา อืม เริ่มไม่จ่ายแล้วทุกคนครับเริ่มดูดเหมือนกันนะ เริ่มดูดเหมือนกันนะเนี่ยแปะนะ สิบแรก เอ สอง ไม่มีครับ A ลงผิดที่ คือแบบมาเสี่ยงเลยคือแบบมาเสี่ยงเลยแล้วกันนะครับ J อืม โอ้โหป่าทัดเยอะจัด เฮียอยากลองดูบ้างนะครับว่าการหมุนข้างนอกเนี่ย สี่ สี่หมื่นบาทร้อยรอบเนี่ยมันจะเข้าสักรอบไหมสำหรับแปะเนี่ยครับทุกคนนะ บอกเลยว่าเฮียไม่เคยหมุน free game เข้าแปะได้เลยนะอืมหายากแบบยากจัดเลยทุกคนครับ อืมเอปาบูไหลสวยมาก อืมไหลเจไปครับอูไหลอะไรต่อเลยทีนี้ วาย สิบไป อืมโอเคไหลเพลินครับรอบนี้ไหลเพลินหน่อย อืม เจสวยเคแถวแรกมาไหม บาทัดแถวสองวายวายได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นคิวบางเกินเพื่อนเอ้ยตัวมันถูก เค คิว อุ๊ยเอว่ะ อืมเจ จ่ายสิบไปครับ อืม โอเควายดอกนี้ได้เล่น A แล้วล่ะ แต่จะได้เล่น A กับสิบเต็มระบบไปครับ ไหลคิวไปต่อสวยงาม scatter ไม่โผล่หน้า scatter ไม่โผล่หน้ามาเลยทุกคนครับชิงฉับแถวแรก วายซองแดงไปด้วย ชิงฉับไปครับเปลี่ยนเป็น A หรือเปล่าโอ้โหจ่ายอย่างนี้ไม่สวยนะจ่ายตัว จ่ายชิงฉับเปลี่ยนเป็นชิงฉับอย่างนี้คือไม่สวยมากทุกคนครับ ห้าสิบหมุนแรก ผ่านไป เสียกำไรไป ขาดทุนไป เจ็ดพัน ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางอยู่ทุกคนครับ ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับปิดเทอร์โบครับ ห้าสิบหมุน let's go มา scatter เองต้องมาแล้วว่ะ ขอเข้าทีเดียวนี่ก็คือพอใจนะทุกคนครับ ขอเข้าทีเดียวเฮียก็พอใจแล้ว เจ ว้าเจไปหนึ่งที อืมยิงฉับแถวแรกไม่มา เจเต็มระบบไปครับ ชิงฉับไม่จ่าย ฟาทัดจ่ายมาก่อน ชิงฉับแถวแรกรออยู่ไม่มีครับ อืมยิงฉับเต็มระบบ อืมถ้าในเป็นใน scatter นี่คือแบบคุ้มแบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงอะไรอย่างนี้นะทุกคนครับ อืม อืม เว้ย scatter อีกหนึ่งตัวมาไหมเพื่อนมาเถอะ มาหรือเปล่าไม่มีครับโอ้น่าเสียดายทุกคนครับยังต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับ scatter นะ อืม อืม โอเคไปครับ สิบไหลสวย วาย เจ เอ็งเอาน้อยไปไหม เอ็งมักน้อยไปหรือเปล่าแปะ เคไปก่อนเต็มระบบ อืม ปาทัดไปครับ เฮียจะไม่ซื้อนะวันนี้นะทุกคนครับ ครบร้อยหมุนแล้วแบบมันยังมีแบบ ยังอยู่ในเส้นทางเราจะไม่ซื้อนะครับ มาหน่อยไหม scatter เอ้ย เข้าสักทีเดียวเฮียก็พอใจแล้ว อืม ไม่มาเลยทุกคนครับ scatter เฉียดไปก็เฉียดมานะ แต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีครับ อู้ชิงฉับไป อืม เอ คิว อืม มันเฉียดแล้วก็เฉียดอีกทุกคนครับ เริ่มเงียบว่ะ หลังๆเริ่มเงียบว่ะ โอ้โห อืม มาทีสองตัวสามตัวไม่เคยจะมาครบ ไม่เคยจะมากันแบบครบครบ อืม มาไหมเพื่อนขอร้องละ มาเถอะเออ ไม่มาอีกแล้ว มันเฉียดไปเฉียดมาหลายรอบแล้วทุกคนครับ เหมือนจะมาก็ไม่มาครับ โอ้ลุ้นยากอยู่นะ แปะข้างนอกนะทุกคนครับ อืม เจแถวสอง โอเคไหลเจต่อแล้วครับ อืมฝ่าทัดแถวแรกรออยู่นะเพื่อนนะ ไม่มาจ้า เคไปครับ คิวแถวแรก ไม่มีครับ สิบมันเรียงอะไรขนาดนั้นล่ะนะ อืม อืมไหลคิวไป สิบสาม อืม ไม่มีครับ scatter หายากจริงนะ ปั่นนอกแปะนี่คือแบบหา scatter ยากจัดเลยนะทุกคนครับ โอ้โหมาเถอะเพื่อนว่างไว้สองแถวขนาดนี้ อ้าว แถวสุดท้าย โอ้โห ไม่เห็นวี่แวว scatter เลยทุกคนครับ แถวสุดท้ายแต่ยังไหลอยู่ล่วงลงมาหน่อย scatter เอ้ย เจแถวสอง scatter มาแถวไหนก็ได้ เออ มาละ วู้ มา สิบ คูณสิบสองไม้ safe สุดทุกคนครับ ขอไม้ safe safe พอเลยไม้ safe safe พอเลยครับ เอา อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อนอีกทีเดียวเท่านั้น โอ้ยอย่างนี้อ๋อ สิบคูณสิบสองพอทุกคนครับสิบคูณสิบสองพอนะครับ let's go มาไม้ safe ด้วยนะครับ ในที่สุดมันก็เข้าอ่ะทุกคนครับ อืมจ่ายอยู่ประทัดมาไหมเพื่อนอุ้ยได้ลุ้นแล้วทุกคน เอา เค เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เข้าทั้งทีไม่ได้เข้าง่ายๆนะ scatter เองอะ คิวไป อุ้ยลุ้นอะไรวะเนี่ยอืมเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยปาดานสวยงามมากเพื่อน love สวยงามมากเพื่อน love เอียแล้วใจแล้ววันนี้ทุกคนครับ bet ตันเข้า scatter พอใจแล้วทุกคนครับ bet ตันเข้า scatter พอใจแล้ว แค่เข้าก็พอใจแล้วครับไป เอ้ยขอกำไรอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออมันต้องอย่างนั้นถือว่าแปะ วู้ฮู้ สะใจจริงๆทุกคนครับจัดมี เก้าพันหกร้อย บาทเอาเรื่องแล้วไง มา อืม เอ้ยโอเค โอเคทุกคนครับ กำไรมาหมื่นหนึ่งโอ้ยจัดรางวัลรวมมาสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบบาททุกคนครับกำไรมาหมื่นหนึ่ง กำไรมาหมื่นหนึ่งถือว่าโอเค หมื่นสามกำไรมาหมื่นสามทุกคนครับ แต่เฮียขอแล้วกันนะ ว่าเฮียขอแล้วกันนะครับ เฮียขอ bet หกสิบ ทิ้งทวน bet หกสิบทิ้งทวนที่สิบสองคูณสิบสี่ทุกคนครับไป อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง เอานิ่งๆไว้เพื่อนนิ่งๆเหมือนใจเฮียหน่อยวะ ยิ่งนิ่งเหมือนใจเฮียหน่อยวะเพื่อนเอ้ยเอา โอเครอดมา ไปกันต่อ เอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวเท่านั้นแปะ อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อน เฮ้ยโอ้โหตกดำช่างมันละกันทุกคนครับเฮียไปดีกว่าครับ อย่างน้อยวันนี้ quest เราก็สำเร็จแล้วครับกำไรมาหมื่นกับอีกสี่ร้อยจริงๆหมื่นสามนะทุกคนครับ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคนครับหวังไงหวังว่ามันจะเข้าอีกสักรอบไงแต่มันไม่เข้าไม่เป็นไรครับ เราไปกันดีกว่า โอเควันนี้เฮียพาเวมาวอลที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี โดนครับสุดท้ายมันก็เข้าให้เราจนได้แล้วก็แตกมาด้วยนะครับฟื้นกลับมา อืม ฟื้นกลับมาได้กำไรหมื่นหนึ่ง พอเลยทุกคนครับเลิกเลยเฮียบอกคำเดียวว่าเลิกเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น เอาไหลนอกเฉยเลยอื้อ มาไหม scatter เอ้าอีกตัวหนึ่งทุกคน จะปิดคลิปหรือจะมาจะให้ปิดคลิปหรือจะมา โอเคเจอกัน